Array destructuring ในตอนที่แล้วเรารู้จักกับ Object destructuring กันไปแล้วนะครับ นอกจาก Object Array ก็ทำ destructuring ได้เหมือนกัน Array destructuring เป็นฟีเจอร์ที่ทำให้เราสร้างตัวแปรจาก index ของ Array ได้ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถเต็มๆกันนะครับ หนึ่ง Extract property คือการดึงค่าจาก array มาสร้างเป็นตัวแปร โดยจะมีค่าเรียงตาม index จะแตกต่างกับ Object destructuring ที่จะดึงค่าคีย์ไหนก่อนก็ได้ไม่เรียงตาม index แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะดึงค่าจาก index ที่ สอง โดยไม่อยากใช้ค่าจาก index ที่ ศูนย์ และ หนึ่ง ก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะเราสามารถเว้นช่องว่างที่ไม่ต้องการได้นั่นเองครับ สอง Default value คือการดึงค่าเหมือนกับข้อ หนึ่ง เลยครับ แต่เราสามารถกำหนดค่า default ให้กับตัวแปรได้ เช่นจากตัวอย่างในโค้ด เราจะได้ค่าออกมาเป็นแมว เนื่องจากค่าที่เราดึงจาก array เป็น undefined นั่นเอง สาม Custom key คือการกำหนดชื่อตัวแปรได้เอง จะแตกต่างกับ Object destructuring ที่ต้องทำ key alias ก่อนครับ สี่ Diff property คือการดึงค่าจาก key ที่ value เป็น array อีกทีหนึ่งครับ อย่าลืมเอาไปลองใช้กันนะครับ หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ ก็สามารถกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ wwdev ได้นะครับ